โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กันในเกม Sweet Bonanza นี่นะฮะจัดมาแล้วกันนะสำหรับวันนี้กับเกม Sweet Bonanza นะฮะในทุน 21,760 บาทนะครับผมฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้ไปลุยกันเลยแล้วกันนะสำหรับเกม Sweet Bonanza มีทุนอยู่ที่ 21,000 นะครับผมรอบแรกขอซื้อไปที่สักรอบละ 12,000 ก่อนแล้วกันมา จัดไปแล้วกันนะวันนี้ซื้อหลักหมื่นกันบ้างนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยไปลุยกันเลยแล้วกันนะสำหรับเกม Sweet Bonanza วันนี้ มา สวยงามตามท้องเรื่องหรือเปล่าหรือเปล่าโอเคไปลุย โอ้โหเงียบกริบไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่มีอะไรขึ้นเลย มีอะไรเข้าบ้างปะเนี่ย เดี๋ยวนะคือซื้อ 12,000 เพื่อนโอ้โห ไอ้เชี่ยซื้อ 12,000 เปิดมาซื้อ 12,000 โดนซะแล้วไง ซื้อ 12,000 โดนซะแล้วไงเงียบกริบเลยไม่มีอะไรเลยอ่ะ มันไม่มีอะไรเลยจริงๆโอ้โห ซื้อ 12,000 เย็ดเก้ อะไรวะเนี่ยมา 10,500 แล้วกันมา Let's go ด้วย 10,500 อีกสักรอบหนึ่งปะ โอเคมา โอเคมาโอ้โหคิดได้แค่คูณ8ยังไง โอเคสวยไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย ไม่คอมโบไม่อะไรเลย จัดมา5หรือ7รอบคอมโบสักทีนี่มา โอ้อะไรเนี่ยดู โอ้โห อย่างเกลือฮะ คำเดียวเลยคืออย่างเกลือโอ้โหแล้วคูณ25มาจังหวะนี้ถือว่าสวยอยู่ 1,968 บาทนี่ครับผม โอ้อย่างเกลือ เย็ดเก้มึงจะเกลือไปไหนเฮ้ยคือมันแบบ เกลือจริงว่ะคนดู โอ้โหคูณอย่างเยอะ คูณอย่างเยอะแต่ดูเข้าแต่ละที อย่างเฮียเลยมา 6,000 แล้วกัน 6,000 นำโชคนะครับผมวันนี้จัดไปแล้วกันนะครับผมเมื่อมันการเสียเวลา อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะครับผมฝากไปกดเข้ากลุ่มไลน์กันด้วยนะฮะกลุ่มไลน์มีกิจกรรมให้เล่นกันนะครับ มา โอ้โหเงียบ โอเค480โอ้โหยังไงวะเนี่ยคือวันเนี้ยมันต้องมีมาสักเที่ยวหนึ่งแหละจริงๆนะ อ่ะได้ไปก่อนรอบฟรี5รอบนะครับผม มากันที่ลง3ตัวก็ได้รอบฟรีไปแบบเนียนๆนิ่มๆเน้นๆไป เหลืออะไรอ่ะมา 1,260 บาทนะครับทุน 21,000 ประเด็นเลย แต่กลับ ไม่รู้จะได้กลับไปเท่าไหร่ <laughs> มา โอ้โห โอเคมายังไง เกินไปจริงๆ อ้าวสวยกล้วยลงมาหน่อยเอาสวย เอาสวยดิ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 กล้วยสวยดิคูณอีกหรือเปล่าคูณมาอีกคูณ15มาสวยดิคนดูโอ้โหแล้วคูณบานเลยมันต้องอย่างงี้ดิวะ มันต้องอย่างงี้ดิวะ 9,324 บาทมันต้องอย่างงี้บ้างดิวะโอ้โหเงียบมานาน คือบางทีมึงเงียบมึงก็เงียบเกินอะสวีทอะเอาจริง มาโอ้โหคูณ50มาเฮ้ยมันต้องอย่างงี้ นานๆจะมาสักทีหนึ่งก็ดูโอ้โหสุดยอด 10,692 บาทนะครับผมโอ้ตอนนี้กลับมากำไรเลยนะ กลับมากำไรเลยนะฮะเจ๋งแจ๋วมาล่ะมาดิ โอ้โห กำไรเลยเนี่ยคือได้ทุนคืนและแถมยังได้กำไรอยู่ด้วยนะ 6,000 นำโชค 6,000 แตกใช่ไหมซื้อ 6,000 ต่อเลยฮะ 6,000 แตกแล้วต้องซื้อ 6,000 ต่อครับผมสวีทโบนันซ่าเป็นอย่างนี้นะ อันไหนแตกแล้วนะฮะให้รอบคือจะพูดไงเดียให้เล่นไปอีกอ่ะคือจัดไปอีกสักรอบนึงฮะ ดูเชิง ส่วนมากจะแตกนะนี่คือบอกไว้ก่อนส่วนมากจะแตกครับผมส่วนมากจะกำไรนะฮะ แต่ก็ไม่ได้เสมอไป โอ้โหเงียบเลยรอบนี้คือไม่ใช่ละ รอบนี้คือมึงฟรีเกินละ เกินบางทีก็ ยังไง480จัดต่อได้ไหม โอ้โห โอเคลุยอีกสักเที่ยวหนึ่ง 6,000 มา4 นาทีกว่าเนี่ย มา โอเคไป180โอ้โหเงียบกริบเลยว่ะ ยังไงดิยังไงโอ้ยังอีกยังอีกยังไม่เข้าอีก โอ้โหเงียบกริบเลย เงียบกริบเลยผมว่ารอบนี้คือต้องเลิกแล้วล่ะ 6,000 ไม่ได้เรื่องละ นะฮะเพราะว่า 6,000 มันโดนคืนละ อย่างนี้เขาเรียกว่าโดนคืนครับผม279 บาท โอเคป่ะ 12,000 แล้วกันรอบนี้ปิดฉากไปจบๆรอบนี้ปิดฉากไปจบๆนะฮะเกมสวีทนะฮะรอบนี้ตัดสินไปเลย 12,000 จะกำไรจะเจ๊งเดี๋ยวรู้กันรอบนี้แหละไป จะกำไรหรือจะเจ๊งรู้กันในรอบนี้นะสำหรับเกมสวีทโบนันซ่าครับผมโอ้โหเงียบกริบ เงียบกริบเลยยังไง ยังไงต่อมา โอ้โหเงียบกริบ ยังไง โอ้โหเงียบจัด โอ้โหเงียบเงียบจัด ไอ้ โหนี่แหละตัดสินจริงๆอ่ะรอบนี้คือมึงเกลือเกินบางทีก็นะ12,000ซื้อ12,000ไม่มีอะไรลงเลยเกินไปหรือเปล่า984 บาทนะครับผมยังไงต่อมา มึงมาต่อเลยให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะให้เป็นแบบคอมโบไปเลยมันเดือดไปเลย เงียบกริบ 2,340 โอ้โหขาดทุนอีกแล้วฮะสวิตกูขาดทุนอีกแล้วฮะมา 6,000 นำโชคสุดท้ายรอบนี้เลิกแล้วนะฮะจะได้หรือกำไรเลิกอย่าเลิกมาลุย Let's go มาฮะมาฮะมาฮะ อย่างไรโอ้โหแล้วรอบฟรีก็มา รอบฟรีก็มาฮะสวยเอาไปก่อน5 รอบเนียนนิ่งนิ่มจัดไป Let's go Let's go โอ้โหงิบกิบ ยังไงดิยังไงดิเอายังอีกโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหยังไงวะเนี่ยมา อีกสักทีป่ะ อีกสักทีป่ะยังไงต่อเอาหุ่นลงยังไงสีม่วงไม่มีลง โอ้โห 6,000 เต็มมา 20,000 โดนดิฮะรออะไร โดนดิฮะรออะไร เงียบกริบ โอเคจบเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน เรียบร้อยฮะก็ดูเรียบร้อยจริงๆฮะลาไปก่อนสวัสดีครับ